Oh, Mickey, you're so fine, you're so fine, you blow my mind. Hey, Mickey, hey, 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 Mickey, hey, hey. Oh, Mickey, you're so fine, you're so fine, you blow my mind. Hey, Mickey, hey, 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 Mickey, hey, hey. Oh, Mickey, you're so fine, you're so fine, you blow my mind. Hey, Mickey, hey, hey. Oh, Mickey, one thing you won't understand. I take you by the heart and I take you by the head. Oh, Mickey, you're so pretty, can't you understand?
เอาละต้องขอขอบคุณนะครับตลาดนัดรถไฟของเรานะครับที่จัดโชว์ดีและกิจกรรมนี้นะฮะทุกวันพฤหัสศุกร์เสาร์และอาทิตย์นะครับเราขอขอบคุณนะครับตลาดนัดรถไฟครับอันนี้ก็ธรรมดา basic นะครับเดี๋ยวมีเด็ดมานี่ครับ ไปเลยตบมือหน่อยเลย บางคนมองเฮ้ยไม่ใส่เกงในปะวะเราบอกเลยฮะไม่ใส่นะฮะมาโชว์ที่นี่ห้ามใส่เกงในนะฮะ เออเสียงตบมือหน่อยเลย รถไฟ นะครับเราต้องขอบคุณนะครับตลาดนัดรถไฟของเรานะครับ
The best you've ever seen.
เดี๋ยวดูนะฮะ บางคนนะฮะก็บอกไอ้เหี้ยไอ้กูปวดคอแล้วกูมองนะฮะมันใช้ความพยายามนะฮะเราสั่งน้องๆไม่ต้องใส่เกงในทุกคนนะฮะ